ตอนนี้ก็ตัดไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเมื่อยหรืออะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงไม่ดังนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในหมู่บ้าน ไม่รบกวนใครแน่นอน สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่องอ๋อแกนิคพอดีว่าของผมได้ตัวเครื่องตัดหญ้ามาใหม่เดี๋ยวว่าจะมาลองทดลองตัดดูว่าตัวเครื่องตัดหญ้าของ iMax ตัวนี้มันดียังไงนะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยของผมจะใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันนะแบบสองจังหวะนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะแล้วก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบสายไฟนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันลองดูว่าการตัดหญ้ามันจะ smooth แล้วก็ สะดวกสบายขึ้นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับที่ให้มาเนี่ยมันก็จะมีคู่มือแล้วก็มีตัว ใบ ใบมีดนะอันนี้เป็นใบมีดแบบใบมีดตัดแล้วก็มีสายเอ็นให้ด้วยนะครับคือเราสามารถเปลี่ยนทั้งเป็นใบมีดแล้วก็เป็นแบบสายเอ็นได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีเหล็กตัว L มี ตัวนี้เป็นตัวหน้ากาก แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้า iMax นะครับรุ่น IMGT ศูนย์ศูนย์สอง จี ที นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้กันยังไงนะครับ ครับส่วนวิธีการใส่ใบมีดแล้วก็ตัวสายเอ็นนะครับตัวสายเอ็นเนี่ยเขาจะมีการแถมมาให้นะครับหกเส้นนะครับนี่นะฮะวิธีการใส่ก็ของเราก็จะมีตัวเหล็กตัว L นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ อ่ามันจะมีรูอยู่นะครับ ก็ใส่ไปในรูนี้นะครับ แล้วทำการหมุนหมุนหัวดูนะฮะ อ่า มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือจะล็อกไม่ให้ตัวหัวเนี่ยหมุนได้นะฮะหลังจากนั้นก็ใช้ตัวบล็อกนะครับ ทำการไขออกนะครับ ไขออกมา นี่นะครับแล้วก็เอาตัวสายเอ็นเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ อืม แล้วก็ใส่เข้าไป อืมใส่ให้จนแน่นนะครับแล้วก็เอาตัวเหล็ก ออก โอเคแค่นี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อันนี้ก็ยี่สิบโวลต์นะครับ จะมีไฟสถานะบอกให้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ ไฟมีอยู่เท่าไหร่นะ จะมีอยู่สามดวงนะครับนี่ลองกดดูนะครับอ่าอย่างอันเนี้ยไฟเต็มสาม สามดวงนี้เนี่ยก็มีแบตเตอรี่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าสองดวงก็อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าติดดวงเดียวก็แค่ไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับแต่ถ้าไม่ติดเลยก็ไฟมันน้อยละ ตัวแบตเตอรี่นะครับวิธีการใส่ก็ใส่เข้าไป ตรงๆนะฮะ อืมวิธีถอดก็ให้ทำการบีบนะ บีบทั้งสองฝั่งนะครับ อืม ทำการบีบ นะครับบีบแล้วก็ถอด แค่นี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่นี้นะครับของ iMax เนี่ยสามารถใช้กับ ใช้ได้ของทุกรุ่นเลยนะแบตเตอรี่เขาจะเป็นแบบเดียวนะครับแล้วก็ใช้ได้ ทั้งเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดพุ่มไม้คือใช้ได้ ได้ด้วยกันเลย แล้วก็ตัวของเครื่องตัดหญ้านะครับมันก็จะสามารถ ขยายได้ก็คือยืดได้นะครับอันนี้ ก็ทำการยืดแล้วก็ล็อก ก็คือตัวนี้มันสามารถเก็บได้สะดวกนะครับ ใช้พื้นที่ในการเก็บน้อยนะ เดี๋ยวเรามาลอง วิธีการใช้งานเนี่ยมันจะมีปุ่ม safety นะครับก็คือปุ่มตัวนี้และนี่คือปุ่มให้ในการทำงานถ้าเกิดว่าของเราไม่กดปุ่มนะครับมันจะกดไม่ได้นะฮะของเราจะต้องทำการกดปุ่มด้วยแล้วก็ถึงจะกดทำงานได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าของเราจับเต็มมือใช่ไหมครับเนี่ย เราก็กดปุ่มไปแล้วก็ ทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าของเราปล่อยมือปุ๊บ มันก็หยุดทำงานละ ตัวหัวนะครับก็สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับนี่ จะให้ตัดในมุมไหนก็สามารถปรับได้ นะครับ นี่ โดยการล็อกตรงนี้นะ ครับเวลาจะตัดหญ้าของเราก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะซึ่งในเซ็ตของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเขาก็จะมีแถมมาให้ด้วยนะก็จะเป็นตัวของแว่นตานะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นเข้าตาเราเมื่อไหร่นะครับก็ใส่ป้องกันไว้นะครับ หลังจากที่ทำการตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมสังเกตเห็นได้ว่าความยาวของตัวตัวสายเอ็นเนี่ยเขาทำมาให้พอดีนะครับมันไม่ได้ยาวเกินไปหรือว่าสั้นจนเกินไปนะแล้วก็ตัวสายเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับตัดไปเนี่ยไม่มีขาดไม่มีเท่าที่ดูเนี่ยคือแบบสึกน้อยมากนะครับ เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่เรื่อยๆนะครับยังยังไม่สึกเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวต้องลอง ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะนานแค่ไหนถึงถึงจะสึกนะครับถึงจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่แต่เท่าที่ดูในการผมใช้งานในครั้งแรกเนี่ยประมาณสามสิบนาทีเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับ แข็งแรงดีนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ลองตัดดูแล้วนะมันก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันน้ำหนักอยู่แค่สองกิโลนะครับก็ตอนนี้ก็ตัดไปประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเมื่อยหรืออะไรยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงไม่ดังนะครับจากที่ผมเคยใช้เครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันเนี่ยเสียงมันจะดังมากๆเลยยิ่งเป็นสองจังหวะนะครับคือมันจะเสียงดังเสียงตัวเครื่องยนต์อ่ะมันจะดังแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบแบตเตอรี่นะฮะเสียงของมอเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ดังนะครับไอ้ที่มันมีเสียงเนี่ยคือการที่ตัวใบพัดเนี่ยไปปัดโดนกับตัวเศษหญ้าอะไรฮะมันจะมีเสียงนะครับมีเสียงแค่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้ในหมู่บ้าน ไม่รบกวนใครแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยแล้วส่วนสูงของคนที่ใช้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยเครื่องตัดหญ้าโดยปกติทั่วไปที่เป็นแบบน้ำมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นความยาวเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันสามารถขยับยืดหดได้ตามความสูงได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าของเราใครไม่ถนัดเนี่ยมันก็ยังสามารถปรับตัว ตัวหัวได้ด้วยว่าจะให้เอียงมุมไหนนะครับอันนี้คือที่ชอบมากเลยแล้วก็คือคือที่จริงอ่ะมันยกแค่มือเดียวก็ได้นะฮะแล้วเวลาจัดเก็บเนี่ยพอเราใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ หดเข้ามานะครับ แล้วก็เก็บมันใช้พื้นที่แบบ นิดเดียว นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเอ่อน้ำมันเนี่ย ที่ผมเคยใช้นะคือคือมันจะอันใหญ่ๆประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องใช้สองมือจับใช่ไหมเวลาเอาไปเก็บเนี่ยมันก็จะมีกินพื้นที่ด้านข้างอย่างนี้ไปด้วยแต่ว่านี่คือเก็บง่ายสะดวกสบายยกไปไหนก็ได้นะครับเก็บไว้ท้ายรถก็ได้หรือไปบ้านต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันสะดวกกว่านะครับการชาร์จแบตตอนนี้นะครับที่ผมใช้งานไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับจากที่ลองตัดดูนะครับแบตเตอรี่ อันนี้คือดีมากๆนะครับก็สามารถใช้ร่วมกับ ทุกรุ่นของ iMax ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขาทำไอ้ตัวเบ้าเนี่ยมาเป็นแบบเดียวกันแล้วก็ตัวแบตเตอรี่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับทั้งเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดพุ่มไม้เครื่องตัดกิ่งไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือคือมันสะดวกเลยนะครับครับผมโดยรวมนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้า iMax ไร้สายเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจเลยนะครับเพราะว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานง่ายเสียงไม่ดังนะทำงานได้สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่กินแบตเท่าไหร่ด้วยนะฮะสำหรับใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยนะฮะสามารถติดต่อเข้าไปได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ